สวัสดีครับ หนูเล็กครับ
สวัสดีค่ะ หนูโรสค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนจะมาแนะนำการลาพักการศึกษา
และการพักการศึกษาค่ะ
ในกรณีที่มีเหตุผลอันสมควร นักศึกษาอาจยื่นคำร้องขอลาพักการศึกษาในภาคการศึกษาใดภาคการศึกษาหนึ่งได้ โดยต้องได้รับอนุมัติจากคณบดี และจะต้องชำระค่าธรรมเนียมการรักษาสภาพสำหรับภาคการศึกษาที่ได้รับการอนุมัติให้ลาพักการศึกษาครับ
การลาพักการศึกษาในระหว่างภาคการศึกษาให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้นะคะ 1. กรณีที่นักศึกษาขอลาพักการศึกษาภายในระยะเวลา 14 วันแรกของภาคการศึกษาปกติ หรือภายใน 7 วันของภาคฤดูร้อน จะถูกลบรายวิชาที่ลงทะเบียนศึกษาไว้ทั้งหมด
2. ในกรณีที่ขอลาพักการศึกษาเมื่อพ้นระยะเวลา 14 วันแรกของภาคการศึกษาปกติ หรือ 7 วันของภาคฤดูร้อน แต่ยังอยู่ภายใน 10 สัปดาห์แรกของภาคการศึกษาปกติ หรืออยู่ใน 4 สัปดาห์แรกของภาคฤดูร้อน จะทำการบันทึกอักษร W สำหรับวิชาที่ลงทะเบียนในภาคการศึกษานั้นทุกวิชาครับ
3. เมื่อพ้นกำหนดเวลา 10 สัปดาห์แรกของภาคการศึกษาปกติ หรือ 4 สัปดาห์ของภาคฤดูร้อน จะขอลาพักได้ในกรณีที่มีเหตุสุดวิสัย โดยต้องยื่นคำร้องพร้อมหลักฐาน ต่อคณบดีผ่านอาจารย์ที่ปรึกษา และผู้อำนวยการบัณฑิตศึกษา เมื่อพิจารณาว่าเป็นจริง จะทำการเสนออธิการบดีเพื่อพิจารณาอนุมัติต่อไปค่ะ
การลาพักการศึกษาติดต่อกันเกินกว่า 2 ภาคการศึกษาปกติไม่สามารถทำได้ นอกจากจะมีเหตุผลอันสมควร โดยจะต้องได้รับอนุมัติจากอธิการบดีเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งไม่นับภาคฤดูร้อนครับ นักศึกษาที่ถูกลงโทษให้พักการศึกษา จะถูกบันทึกโทษไว้ ซึ่งจะปรากฏในใบแจ้งผลการศึกษา และถือว่านักศึกษาผู้นั้นไม่ได้รับค่าระดับหรือจำนวนหน่วยกิตใดๆครับ ในกรณีที่ถูกลงโทษให้พักการศึกษา ด้วยเหตุทุจริตในการทำข้อสอบ จะทำการบันทึกค่าระดับ F ในรายวิชาที่ทำการสอบนั้นนะครับ
การพ้นสภาพนักศึกษา การพ้นสภาพนักศึกษามีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะคะ 1. ได้รับการอนุมัติปริญญาเรียบร้อยแล้ว 2. ไม่สามารถสำเร็จการศึกษาได้ตามระยะเวลาที่มีการกำหนดไว้ในแต่ละหลักสูตร 3. ถูกให้ออกหรือไล่ออกเนื่องจากความผิดทางวินัย และ 4. ถูกถอนชื่อออกจากทะเบียนนักศึกษาในกรณีต่างๆที่มีการกำหนดไว้ในข้อบังคับหรือหลักสูตรค่ะ